สวัสดีครับ โอ้โห ผมกำลังมองหาแบบ คนตกปลาไหมฝั่งเนี้ยไม่มีนะฮะมีแต่ฝั่งโน้นทุกคนครับตอนนี้นะเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ หกโมงครึ่งนั่นเองนะฮะทุกคนจะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะอีกประมาณ สามสิบนาทีนะฮะก็คือจะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะ นี่คือบรรยากาศด้านนี้นะฮะ นี่ ตอนสักประมาณ เอ่อเกือบเที่ยงนะฮะมีฝนตกมาวันนี้ มีฝนตกมาวันนี้ ก็ตกหนักพอสมควรนะ นะตกประมาณสามสิบนาทีครับทุกคน ตกประมาณสามสิบนาทีแล้วก็หยุดหลังจากฝนตกเสร็จแล้วนะฮะท้องฟ้าก็แบบ โปร่งเลยนะฮะมองเห็นดอยมองเห็น เอ่อเทือกเขาดอยสุเทพเลยนะครับทุกคน ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าออกมาถ่ายเร็วกว่านี้นะจะมองมองเห็นได้ชัดเลยนะฮะแต่เนี่ยคือหกโมงครึ่งแล้วแสงมันจะเริ่มหมดแล้วนะครับ ส่วนด้านโน้นนะ ก็แบบท้องฟ้าก็เริ่ม เอ่อไม่มีแสงแล้วนะครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะฮะ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ก็ เอ่อสายน้ำนะครับ เหมือนน้ำน้ำจะ ลดลงจากเมื่อวานนะฮะเหมือนน้ำจะลดลงจากเมื่อวานนิดหนึ่งนะฮะ โอ้โห เนี่ย พอผมถ่ายที่ไรเครื่องบินมาตลอดเลยทุกคน มาตลอดเลยเครื่องบิน แล้วมันมีคนที่แบบเวลาผม มาถ่ายอ่ะ แล้วมันชอบมีคนมาขอตังค์อ่ะแต่ผมไม่อยากให้ทุกคนเห็นหน้าเขา เขาเหมือนเขาได้ตังค์เขาแล้วเขาเหมือนเอาไปซื้อทินเนอร์ดมอ่ะทุกคน ผมก็เลยแบบพยายามเลี่ยงที่จะเจอเขาเขานอนอยู่ใต้สะพานแห่งนี้แล้วฮะ ต้องต้องแบบมีสติมากๆเลย ถ้าเกิดว่าแบบ คนใจอ่อนนะ ควักให้เลยนะฮะ คนใจอ่อนนะ แต่โอ้ไม่ทำมาหากินมีสองมือสองตีนเหมือนกันก็ไม่ไม่ทำมาหากินเองก็ไม่ไหวเนาะ ขอตังค์คนอื่นใช้ขอตังค์คนอื่นแบบนี้นะฮะ นี่แหละครับนี่ก็คือเป็น เอ่อตอนเย็นๆนะแดดร่มลมตกนะฮะช่วงเวลาหกโมงครึ่งนะครับช่วงเวลาหกโมงครึ่งของ วันอังคารที่ห้านะฮะผมเพิ่งว่างนะครับวันนี้ผมก็เลยเพิ่งมีเวลาเดิน ออกมา ที่ ริมแม่น้ำปิงนะฮะออกมาบนบนสะพานนะครับ ก็ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศท้องถนนมาถ่ายริมแม่น้ำให้ทุกคนเห็นเหมือน เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็ ถนนหนทางก็ยังดูแบบ เอ่อว่างๆอยู่นะครับเพราะว่ามัน เลยช่วง ชั่วโมงเร่งด่วนมาแล้วนะฮะ ก็ถนนหนทางก็เลยว่างๆนะครับ ก็จะติดหน่อยก็คือไฟแดงตรงนั้นนะฮะ อืม โอ้โหน้ำลงน้ำลงเยอะเลยนะฮะต่อหม้อคงจะโผล่ทั้งสองเลย นะฮะ ต่อหม้อคงจะโผล่ทั้งสอง ต่อหม้อที่อยู่กลางสะพานน่ะทุกคน คงจะโผล่ทั้งสอง ส่วนตรงนั้นเป็นด้านตัวเมืองนะฮะก็ คงไม่ตกเหมือนกันนะฮะ ด้านต้นน้ำก็ด้านทิศเหนือก็คงไม่ตกนะครับ อืม มันตกหนักๆอ่ะสักสามสิบนาทีเห็นจะได้นะฮะแล้วมันก็หยุดนะฮะ นี่นะเขาก็ตกปลา คนนี้เขาจะมาตลอดนะฮะ คนนี้เขาจะมาตลอดมามาแบบ นั่งตกปลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พูดคุยกับ ผู้คนทักทายผู้คนนะครับ แต่ผมฟังแกไม่ค่อยรู้เรื่อง อืม ระดับระดับน้ำก็ลดลงไปเยอะเลยนะฮะหลังจากที่พายุวิภาผ่านไปนะฮะโอ้ตอนวิภามานะฮะถึงโน่นเลยนะครับทุกคน ถึงโต๊ะไม้โต๊ะไม้ไผ่เลยนะฮะดูมันขึ้นนะความความเยอะของน้ำนะฮะ ก็คิดดูนะฮะนะคนที่ได้รับเอ่อผล คนที่ได้รับผลจากพายุวิภาแถวอ่าน่านแพร่ครับได้รับอิทธิพลเยอะเลยนะฮะผลกระทบ เสียหายกันไปเยอะเลยนะฮะ คิดว่า ต่อไปนี้ฝนก็คงจะตกแบบไม่ไม่ไม่เข้าเยอะแต่เขาบอกว่าช่วง เอ่อสิงหากันยานะช่วงรอยต่อระหว่างสิงหากันยา มันจะมีเข้ามาอีกสิบกว่าลูกอะทุกคนผมก็ไม่รู้พายุอะไรนะอีกสิบกว่าลูก ทำไมมันจะเยอะแยะขนาดนั้นอะ อีกสิบเข้ามัน มันจะแบบเข้ามาอีกสิบกว่าลูกอะแล้วมันจะแบบ ไอ้นี่อะ คือมันเยอะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพายุที่จะเข้ามา เออ นะฮะ ก็เลยจะต้องแบบ เออมาติดตามกันหน่อยดูระดับน้ำตรงนั้นมันจะมีมันจะมีเหมือน เอ่อพวกตอไม้อะไรอยู่ตรงกลางๆอ่ะนะฮะ ตอไม้อะไรอยู่ตรงกลางๆอืมเขาก็คงจะกลับแล้วมั้ง เริ่มเก็บเบ็ดละ อ่า เนี่ยละทุกคนมาอัปเดตพามาดูท้องถนน ของเชียงใหม่พิกัดสะพานข้ามแม่น้ำปิงตลาดบ้านท่อนะทุกคนฝั่งโน้นจะเป็นตำบลสันผีเสื้อนะครับ ฝั่งทางด้านหลังกล้องจะเป็น ตำบลป่าตันนะทุกคนนะ นะพามา ชมพามาดูบรรยากาศนะครับหลังจากแดดร่นลมตกแล้วนะฮะ คงไม่ไปถ่ายใต้สะพานนะวันนี้เหนื่อยมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปนะทุกคนนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งเลยนะฮะเพื่อที่ว่าจะรอ คลิปใหม่ๆรอชมคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ